แกซูมหิมะเนี่ยอย่าไปซูมรังแค
<laughs>
เดี๋ยวค่อยบอก
ผมออก
อ้าวจ้า รังแคเยอะเหรอ
ขากลับ 6:38 ตอนนี้หิมะเริ่มตกหนักแล้วครับ ตกอย่างกับฝน
下来了，还要喊你在哪个的嘛？
โอ้โห ตกเข้าหน้ามาก ต้องคุมหัวหน่อย
那是没话新鲜，下雪了。
นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นหิมะตก
马上就出来了，我们都已经过了，现在在哪里？
ตกแบบธรรมชาติจริงๆเนี่ยลงตามพื้นเต็มเลย โอ้นี่หิมะ
那在哪个？你在哪个嘛？我手机快没电的了。哇，你哪个嘛？ตก
เป็นเกล็ดเลย
แล้ว
เต็มเลยอะ
เหมือนเป็นการอวยพร หลังจากที่เราเดินสำเร็จภารกิจครับ หิมะตก ตกหนักกว่าข้างบนภูเขาเมื่อกี้ ภูเขาเมื่อกี้ก็ตกโอ้โหแสดงว่าตอนนี้ภูเขา
เขาคงพายุถล่ม
<laughs> กูว่าพายุหิมะถล่ม
หิมะถล่ม
ถ้าช้า ช้ากว่านี้กูว่ามีหวัง อิงรักจอมลื่นกูว่าได้ตกเขา
นุชเอา หมวกนั่นปิดหัวดิ เดี๋ยวหิมะ
สวยมาก เป็นบรรยากาศที่คงไม่ได้เห็นในเมืองไทยละ กูต้องมาใช้ชีวิตอยู่
เนี่ยถ้ากลางคืนมันจะยิ่งสวยเนอะมันจะแบบโดนแสงไฟอ่ะมันจะระยิบระยับเลยอ่ะ
ต่างประเทศ เนอะ สวยมากเลย
มา ที่บ้านไม่มีให้ดู
ที่บ้านไม่มี คนจีนก็บอกตื่นเต้นอะไรกัน กูเนี่ยเรียกภัยพิบัติ
กูนี่ปกติมาก
แต่บ้านกูนี่เดือดร้อน กูนี่ฟิน
หิมะโต
ดียังเลยอะแก
อยู่ญี่ปุ่นก็เห็นว่าอย่างงี้
ไม่มีไปแต่หน้าร้อนมีแต่ฝนกับแดด เหมือนเมืองไทยเลย
นี่ไงได้มาเห็นแล้วทริปนี้ คุ้มจริง
ค่าตั๋ว2,800ยิ่งได้เห็นหิมะด้วย
<laughs>
อืม อุ้ยปิน ลูกแม่
หิมะ แต่มันดีกว่าข้างบนตรงนั้นมันไม่มีลมอ่ะ มันยังโอเคกว่าไง
เออ ก็โปรยปลายแบบที่มันควรจะเป็น
เออโปรยปลายแบบสวยๆไอ้ข้างบนแม่งทั้งลมกันโชก
<laughs> เฮ้ยสมมติถ้าตกต่อเนื่องนี่เฮียพรุ่งนี้กูว่าเละแน่เนี่ย
โอ้ย พรุ่งนี้อาจจะเป็นทางเดินอาจจะเต็มไปด้วยหิมะอะถ้าใครมาเดินนะเพราะป่านเนี้ยมันตกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะถือว่าตกมาเยอะอะ
<laughs> นั่นดิ
เนี่ย ข้างหลังคนเนี้ยเต็มเลย ต้องใส่สีเข้มๆอ่ะถึงจะเห็นชัดอย่างคนสีใส่สีน้ำตาล
ถึงจะเห็นชัด โอ้ยชอบ โอ้ โอ้ เข้าตา
你是从云南过来的吗？
ไทกูใช่ไหม
你们
ไทกัว
他们有没有带个翻译过来啊？
ไทกัว
你从云南过来的？
翻译在手机里面。
โดน
听不懂ไทยไทย
泰国哦，泰国。
ไทกัวไทกัว
โอ้
ข้องใจเราไปกันเลย
ตอนนี้มากันทั้งเมืองครับ การสั่งอาหารที่ต้องใช้คนทั้งเมืองมาช่วยกัน โอ้โห กว่าจะรู้เรื่องเอ้ยสรุปอันนี้คือไม่มีอะไรเข้าท่าเลยไหมจากการแปลแล้ว
ไม่รู้
อ๋อเหรอไม่รู้แปลแล้วก็ไม่รู้มันคืออะไรใช่ไหม
ถามให้เขาก็แล้วกันอะไรอร่อย
ลดลองเลือกดู
什么？
เ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเน็ตไม่มี
什么好吃啊？
กูยากเลย บอกงี้ยากแล้วยากแล้ว
แล้วเราก็บอกเขาว่า ไม่เราไม่กินแตงกวา
需要我给你们推荐吗？
บอกว่าเราไม่กินแตงกวา
เออ
嗯，他们喜欢吃能吃辣椒不？
嗯，可以吃。
那要不给他们炒一份干锅吧，
ถ้าไม่มีไกด์ไม่มีเน็ต 4G นี่เราแย่แน่ๆ
点个几份干锅排。不，那个。
ถึงจีเราตายเลย
ตายแน่ๆ
มันมี
เออ
หมูซอสด้วยนะ
หมูซอสหมูผัดซอสเหรอ
เอาทั้งหมด4อย่าง
可以啊。
ให้เขาเลือกมาแล้วกันมีอย่าง
你
ให้พ่อครัวเลือก
帮他们点嘛。
เช้าวันที่8ครับ อาหารเช้าเป็นซาลาเปา ไส้อะไรหมาล่าอะไร นะ ไส้อะไรทุกอย่าง แต่มันก็อร่อยดีนะ
ก็เห็ดหอม
เออ หน้าตาครับ น่ากินอยู่
แต่รสชาติจากมาม่าก็ดีกว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับ
จะตายอยู่แล้วมาม่า
แชงกรีลาแล้ว
ซาลาเปาร่วง
แบบทัศนียภาพกับเพลงแบบ แบบเพลิน
ครึ่งทางของการเดินทางครับตอนนี้
กินไปดับไป
แต่โอคงแบบสะอาดหรือเปล่าวะอันนั้นน่าจะเป็น feel ประมาณเนี้ยสาธารณสุขอนามัย
ตอนนี้เปลี่ยนเมนูมาเป็น เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวชาวทิเบต กูตั้งชื่อให้
พี่มองหน่อย
กับน้ำพริก
มองกล้อง
อ๋อเอาพิซซ่าทิเบตใช่ไหม
นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยว
รอให้พี่เขาพูดสวัสดี
ทุกคนเป็นไงครับรสชาติ
โอเคค่ะ กล้องเขาถึงว่าฉันทำ
โอเคไหมครับ
อร่อย
แต่อินกินได้เราก็โอเค
อืม
中间这桌子在把我干的，人的阿点呢，阿点呢，马上去把什么？啊，行。他中国也得赚钱没着，我。
ทะเลสาบนาบาไห่ครับ เป็นทริปที่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมากันฮะ ก็ สวยมาก ดูยิ่งใหญ่มากเลย
เนี่ยเราถ่ายพี่เขากับรถพี่เขาไหม
ครับ
เราไม่ค่อย
<laughs> มาถ่ายเป็นที่ระลึกหมดเลย รถคันนี้พาสมบุกสมบันมาทั่ว จนในที่สุดได้กลับเมืองแล้ว นาปะไฮ โอ้เนี่ยมันมีล้อริมทะเลสาบด้วยเจ๋งว่ะ
ก่อนเข้า
ในที่สุดก็กลับมาถึงแชงกรีล่าจนได้
ยิ่งใหญ่ยิ่งโต เปลี่ยนเราเป็นพิธีกรแบบ
5:40 แล้วครับตอนนี้
ชีวิตจะดูน่าดูขึ้นมาก
ต้นหลิวเพียบเลย
แต่แดดยังร้อนเหี้ยเหมือนเดิม
ๆพูดไม่พอเลย ต้องไปเซ็นเซอร์
โทษครับอันนี้ไลฟ์สดของผมครับอย่ารบกวน โอ้ ช็อตนี้ต้องมาตัดออกเลย
แหมแล้วนี้ผมกับถึงเชียงรีลาเมียหน้าแกถ่ายเมืองมึงดีหันไปถ่ายเมืองมั้ง นู่นหน้ารถนู่นหายเข้าไป
ถึงครับ และนี่คือโรงแรมที่เราจะพักที่แชงกรีล่าคืนนี้นะครับ ว้าว ก็ดูสวยงามดีครับ เป็นโรงแรมที่ดูมีสไตล์ดี อยู่ในย่านเมืองเก่าแชงกรีล่าครับ น้องหมาจีนมันหมาไทย <laughs> เดี๋ยวมันกัด